ไปดูกัน
แล้วพ่อแบบนี้
เดี๋ยวเราค่อยกลับได้
พ่ออยู่ไหนล่ะ
พ่อเอาเอามาถ่ายคลิปเลย
อ่ะฮาเต้ไป นี่ไงนี่ไง
อ่ะเอาพ่อจับไว้
ถ่ายคลิปของพ่อ
ไป
พ่อพ่อจะพูดกับหนูทุกคนค่ะ
อืม
เอาไปไป
มีตกใจอ่ะ
อ๋อ
พ่อ ตกใจอ่ะ อุ้ย
เออ
พ่อต้องขอจับมือกับพ่อ
นี่คือเมืองนรก
เฮ้ยไปดีกว่าพ่อยัง ปีนต้นหู
อ๋อ
เข้าไปเร็วๆเข้าไปเร็วๆเร็วๆเข้าเร็วๆ
นี่คือเมืองนรกแห่งวัดสันตินิคม อยู่ที่อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง
เอาเกาะคาเหรอเร็วค่ะ เร็วๆอ่ะ มันมีให้สำรวจไกลมาก ไป ก็ไม่น่ากลัวนะ เร็ว อุ้ยใจหมด
อืม
ไป
การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การลักทรัพย์ของผู้อื่น ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จให้ร้ายผู้อื่น ดื่มสุรายาเมา จงเลิกเสียตั้งแต่วันนี้ แล้วประพฤติ